เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม God of War นะครับผมก็ เออ ได้เล่นอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากภาคนี้ก่อนเลยนะครับผมโอเคไปเอา
Suffering for years, Kratos, the once great general, now known as the Ghost of Sparta, had pledged himself as a champion to the gods of Olympus. In return, he hoped only to rid himself of the nightmares that haunted him for far too long. But for now, his only respite, his only relief from the sins of his past, was found in the heat of battle. And on this day, Kratos had been called upon by the gods to confront an unthinkable evil unleashed on the city of Attica by the invading Persian army.
โอ้ยูเอ็นและแบตใกล้หมดแล้วโอเคผมว่าเราจะได้ไปแค่นิดเดียวนะครับผม โอเคต้องขอกับการหน่วงด้วยนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเกมอาจจะช้าไปหน่อยนะ อ่าฮะมีคนเข้ามา โอเค เอ่อเอาเดี๋ยวอ๋อ กดสี่เหลี่ยมนิ้วขวาเนี่ย กดสี่เหลี่ยมเป็นการโจมตีแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรว่าไรไม่รู้อะส่วนส่วนสามเหลี่ยมจะเป็นการโจมตีหนักนะครับผมส่วนโอจะเป็นการจับนะครับผม นี่ไงถ้าเป็นค่าสังหารโหดปะเนี่ย โอเค ไอพวกเรดออฟบูออฟผมก็ยังจำได้อยู่นะครับผม นี่ไงจริงๆด้วยโอ้โห เตือนแล้ว ไอ emulator ที่ผมเล่นเนี่ยเออ แล้วใครต่อปะ นะคะ มันซูมมาที่เรือที่ตอนนี้กำลังยิงบาลิสต้าไฟมา ค่ะแล้วเนี่ย ค่ะคือว่าชาวสปาร์ตาของเรากำลังจะไปจับให้เจ้าบาลิสต้าเหมือนกัน น่าจะเราน่าจะต้องยิงนะครับผม โอเค โอเคผมรู้แล้ว อุ้ยโอ้โห โอเค โอเคผมว่าเราจะฆ่า คืนนี้เลยแล้วกันนะ เนี่ย อ๋อ โอเค รถขี่นี้ลงไปได้เปล่าวะ ไม่ได้อะ โอเค speed ไปเลยแล้วกันนะครับผมผมจะผมจะไม่ speed อย่างเดียวก็คือตอนเป็น cutscene นะครับผม เอ้ยคุณผิด โอเค ไป โอ้ โอ้โอเคจะได้เลือดด้วยนะครับผม โอเค อ่าฮะไม่มีตรงไหนพังได้แล้วบ้าง ไม่น่ามีแล้วครับผม โอ้โห ไม่ค่อยชินเลยว่ะ ตอนกลิ้ง ปกติกดตัว X นะครับผม โอ้โห ตัว O รัวๆครับผม โอเค ตัว O เลย เอาเฮ้ย ตัวอะไรมาวะ ตัวอะไรมาวะ ผมไม่รู้ว่ะผมว่าเป็นเป็นมังกรนะครับผมผมว่ามีปีกด้วยเพราะว่าตรงแขนมันอะ คนเมื่อกี้มันเห็นเนื้อเยื่ออยู่นะผม มันเขาเป็นสัตว์ประหลาด อุ้ย เอ้าโคตัว L บล็อกได้นี่หว่า โอเค กระโดด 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 หรือว่ากลิ้งก็ได้เป็นขาหลบนะครับผม โอเค ออก โอเค โอ้ โอเค หลบทันครับผม อ้าวแล้วเนี่ย นี่ไง โคโตโอเป็นการ ทำการเชือดนะครับผม โค X X โอเค เออ เอาเฮ้ย มันมีแสงมาที่ค้อนของไอ้ไซคอบวะ เปล่าวะ ตรงเมื่อกี้ใช่ไซคอบเปล่าวะ แต่มันว่ามันมีลูกตาเดียวค่ะ โอเค โอเค ไปกัน โอเค ผ่านตรงนี้ก็เป็นการเก็บเครสออฟนะครับผม คือไม่จะได้น้อยขึ้นเกิน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมมันช่วงเริ่มต้นนะครับผม มันเป็นช่วงต้นเกมนะครับผมไม่ใช่ตอนแบบตอนที่เราเจอบอส พวกอะไรพวก เออเขาเรียกว่าตัวอะไรวะ ที่ตัวที่มันอยู่ในนรกอะเออผมทำได้อยู่ว่าเนื้อเรื่องกันเนี่ยเหมือนว่าเคโทสเราน่ะจะไป โอเคครับผมกลับมากันต่อนะ โอเค เดี๋ยวเมื่อคืนมันผมเห็นกล่องเรียด นี่คืนด้วย เออ แล้วก็เมื่อกี้มันผมเห็นของเอ่อกล่องอะไรวะ ผมไม่รู้อ่ะเป็นของอะไรวะอ่านี้ขอตัวโอเปอร์เซฟนะครับผม โอเค เดี๋ยว save ไว้ก่อนละกันนะครับผมกันเหนียวก่อน โอเค กดโอเปอร์แบ็ก โอเค เออเอาคนนี้มีแสง โอเคกดตัวโอรัวๆ ขอกดตัวอีกอ่ะ โหเสียงนี้ดังมาก เอื้อ โอเคโอเคเอ้ามันฆ่าลูกน้องของเรา โหมันฆ่าลูกน้องของเราตายหมดเลยอะ เออ เอาเอ้ยมีธนู มีธนูอ่ะใครเห็นบ้างเมื่อกี้เห็นไหมโอ้โห เขายังว่ายน้ำไม่ได้เหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรวะ อ๋อให้เราหมุน รู้แล้วจ้ารู้แล้วจ้ารู้แล้วจ้า มันผมรู้สึกว่าพวกธนูเนี่ยเขาจะอึดน้อยกว่านะครับผม คือมันอึดน้อยกว่า น้อยกว่าพวกดาบเยอะเลย โอเค ไงต่อมาเอ้ยต้องกลิ้งปะเนี่ยโอเคกลิ้งจริงด้วย เฮ้ยเหมือนว่าเมื่อกี้มันจะโดนคีโนนฝ่ายตรงข้ามเอ้ยฝ่ายเดียวกันนะเนี่ย โอเค ตอนนี้เรายังไม่ต้อง speedrun นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าทำ speedrun ในเกม God of War เนี่ยก็คือว่านานอยู่นะ เพราะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องนะครับผม เขาเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องที่แบบโคตรนานอะ โอ้โห แต่ถ้าเกิดว่าคามีอ่า bug อะ ก็ อ่ากระโดดไงวะเนี่ย อ๋อโอเคกดตัว X โอเค คนว่าเอ้ยใช่ดิ โอเค ถ้าเกิดว่าเราจะทำ speedrun เนี่ยอย่างน้อยก็น่าจะประมาณสองชั่วโมงขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเกมไหนมันมี bug อะเช่นไอ้เอ่อไอ้ God of War ภาคสามมันเห็นผมผม มันผมเห็น bug อยู่นะ bug speedrun ภายในไม่ถึงชั่วโมงอะห้าสิบนาทีนะมั้งนะ โอเค โอเคเราไม่มีอะไรปะโอ้มีของแดงแฮะ ของแดงแน่นอนของมาคือว่าเราจะอับดาบของใช้ โหเยอะเพียบเลยเพียบเลยครับผม โอเคของนี้ให้เราไต่ไม้ปะเนี่ย อู้ โอเค เอ็กกดตัวเอ็กกดตัวเอ็ก อ่าฮะ โอ้ ขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวผมต้องหาที่ save อีกที่หนึ่งแล้วกันนะผม แล้วก็ค่อยจบคลิปคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าผมมาถ่ายตอน แบบผมไข้หมดแล้วนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้โอ้ มีบอสครับผม บอส บอสตัวแรกมานะ ถ้าเป็นบอสตัวแรกนะผมตัวเมื่อกี้เป็นเอ่อ mini boss
Wrought on this city.
เพราะว่าถ้าเกิดว่าบอสตัวไหนมี cutscene ก็คือเป็นบอสค่ะ
It is not evil that I bring, Spartan.
บอสแบบบอสประจำเอ่อไม่ใช่ดิ
Bring the might of Persia,
เป็นบอสเป็นบอสจริงๆนะครับผม
sacrament of purification. As we speak, my basilisk cleanses this land so that it may embrace the glory of the Persian Empire.
คุยอะไรดีวะ
Olympus has sent a message, and I am here to deliver it. <laughs> Then you are just a messenger. So take this message back to your little gods. It will take more than a pathetic Spartan to stop the power of the Empire.
โอเค มา เออ อุ้ย โอ้ยโอ้ยมันมีพลังไฟ มีพลังไฟครับผม มีพลังไฟกับกับโล่ อุ้ย โอเค โชคดีนะครับผม อุ้ย ผมชอบภาคนี้ก็คือมันมีบอกด้วยนะครับผมว่า เออตอนไหนบอสมันจะตายนะครับผม ตอนไหนบอสมันจะแพ้นะ ไหนพวกไม่เห็นใช้พลังไฟอันนั้นเลย โอ้โอ้เฮ้ยอะไรวะ ตัวอะไรวะ เอาเฮ้ย parry ไม่ได้วะปกติต้อง parry ได้ไม่ใช่เหรอวะ โอ้ ไม่ได้วะปกติต้อง parry ได้ไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าเราต้องคับดาบก่อน อีกแล้วครับผม โอเคโชคดีผมกลิ้งทันนะครับผม โอ้โหโดนเต็มครับผมแต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ อ่าโอเคมา โอเค โอ้ สามเหลี่ยม เอือ เอือ
Please.
อ้าว cutscene
Please, spare my life, and I will give you all that you ask. You have nothing I want, Persian. Take my kingdom, my women, my gold. I won't take your riches, but I will take your life.
โอเคมา โอเคโครัวๆเอื้อเอื้อโหโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย The Elise นะครับผมคือคืออะไรวะ The Elise คืออะไรวะ คืออะไรวะเป็น Demon Inferno เหรอเป็นปีศาจไฟอะไรแบบนี้เหรอ ไม่รู้ว่ามันคือแบบเนี้ย กดโดยการใช้ R กับสามเหลี่ยมคืออะไรวะ โอ้เป็นการต่อยโอ้โหทีนี้เคโทสเราก็มี stand แล้วครับผม ทีนี้เคโทสเราก็มี stand แล้ว โอเคมา เออผมรู้แล้ว คือว่าผมหมดแต่นี้ไม่ต้องใช้หน่อย เพราะว่าในโหมดโอ้ เพราะทำไมมันแหลกจังวะ โหโหเอ็น ทำการแก้หน่อย เคลียร์ปิด buffer แล้วก็เปิด buffer ใหม่ โอเคหาย โอเคครับผมงั้นว่าสำหรับคลิปนี้ผมต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย